สวัสดีครับวันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับเราชนะมาฝากกันอีกนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ในกลุ่ม ลงทะเบียนใหม่ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมมานะครับที่มาอยู่ในกลุ่มคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันนะครับ เมื่อท่านเข้าไปอัปเดต แอปเป๋าตังเป็นเวอร์ชัน 10.32.0 แล้ว พอท่านลงทะเบียน G-Wallet จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนหรือระบบกำลังดำเนินการอยู่ ท่านไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าท่านได้เช็คสิทธิ์แล้วผ่านสิทธิ์แล้วธนาคารแจ้งมาว่าให้รอวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ ค่อยเข้ามายืนยันตัวตนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอวันที่ 15 ท่านก็เข้ามาในแอปเป๋าตังแล้วก็เข้ามายืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยืนยันเสร็จก็จะขึ้นมาหน้าจอทางด้านขวานี้นะครับ ยังไงก็ได้ใช้เงิน 2,000 พร้อมกันนะครับเพราะว่าเงิน 2,000 งวดแรกที่เข้าจะเข้าเป็นวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ เข้าพร้อมกันทุกคนนะครับที่ได้สิทธิ์เราชนะนะครับ แล้วก็จะเข้า อาทิตย์ละ 1,000 เป็นทุกวันพฤหัสนะครับ 25 กุมภาพันธ์ 4 11 18 25 มีนานะครับจะครบ 7,000 แล้วค่อยใช้พร้อมกันนะครับ วันนี้ข่าวสารก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ รบกวน ทุกท่านที่เข้ามาชมติดตาม เพจด้วยนะครับเพื่อรับข่าวสารในอนาคตต่อไปนะครับ เมื่อมีข่าวมาทางเพจก็จะอัปเดตข่าวทันทีนะครับ ครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับครับขอบคุณครับ